ลิเวอร์พูลพร้อมเปิดศึกเรอัลมาดริดชิงตัวหนึ่งในแข้งทีมชาติเยอรมนีไปร่วมทัพนะ อะไรยังไงวงในเผยเทรนยื่นซื้อน้องเป็นข่าวปลอม อะไรไงฝึกหนักสล็อตชี้พร้อมให้โอกาสนูเยสลงเล่นแต่ว่าน่าจะขอปั้นอีกสักหน่อยนะบรันชี้ชัดกองกลางลิเวอร์พูลคนใดที่มีสไตล์การเล่นใกล้เคียงกับสตีเวนเจอราร์ดในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของฝั่งทางสื่อรายงานข่าวนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมจะเปิดศึกกับทางด้านของเรอัลมาดริดในการเซ็นสัญญากับฟลอเรียนเฟิร์ชเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมนีของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าสำหรับเวิร์ชเนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยสถิติในการยิงไปทั้งหมด 18 ประตูกับอีก 20 แอสซิสต์จากการลงสนาม 49 นัดพร้อมช่วยทีมคว้าดับเบิลแชมป์อย่างบุนเดสลีกาและก็ DFB โพคาล ส่วนในช่วงซีซั่นนี้ดาวเตะในวัย10 ปีรายนี้ทำไปแล้วมากถึง 5 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 6 นัดในทุกรายการ ซึ่งจากฟอร์มที่เกิดขึ้นทำให้เวิร์ชนั้นได้รับความสนใจจากบรรดาบิ๊กสโมสรยุโรปนำทัพมาโดยเรอัลมาดริดและก็ลิเวอร์พูลเป็นต้น โดยที่ผ่านมามีการรายงานข่าวว่าประชุดขาวคือตัวเต็งในการที่จะเซ็นสัญญาเวิร์ชไปเสริมทัพถึงกระนั้นล่าสุดทางด้านของคริสเตียนฟ็อกผู้สื่อข่าวคนดังก็ระบุนะว่าลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในเส้นทางสำหรับการคว้าเวิร์ชเช่นกันและก็ยังไม่สามารถตัดโอกาสของพวกเขาในครั้งนี้ออกไปได้ทั้งนี้เวิร์ชเองมีสัญญากับเลเวอร์คูเซ่นถึงปี 2027 อย่างไรก็ตามเชื่อว่าตัวระยะจะย้ายออกจากทางทีมเพื่อจะหาความท้าทายใหม่หลังจบซีซั่นนี้ อารัตหนึ่งในแหล่งข่าวใกล้ชิดกับทางด้านของเทนเนสเดอร์อาโนกองหลังลิเวอร์พูลปฏิเสธรายงานข่าวที่ว่านักเตะได้ยื่นข้อเสนอเพื่อจะขอซื้อสโมสรลีกเอิงฝรั่งเศสซึ่งอเล็กซานเดอร์อาโนในวัย 25 ปีเป็นผู้ถือหุ้นส่วนน้อยของทีมฟอร์มูล่าวันอันไพรส์ของฝรั่งเศสและก็มีการรายงานออกมาเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าเขาเนี่ยสนใจที่จะลงทุนอีกครั้งซึ่งคราวนี้เป็นสโมสรฟุตบอลโดยนอกเหนือจากไมเคิลพ่อของเขาซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมของลูกชายที่มีแผนที่จะลงทุนกับตลาดฟุตบอลฝรั่งเศสผ่านบริษัทลงทุนที่ลอนดอนจากการรายงานของเบรกิฟเปิดเผยบอกว่าอเล็กซานเดอร์อาโนยื่นข้อเสนอมูลค่ากว่า 100 ล้านยูโรเพื่อจะขอซื้อน้องโดยการรายงานข่าวบอกว่าจะต้องจ่ายสดทันทีจำนวน 80 ล้านยูโรและก็สินเชื่ออีก 20 ล้านยูโร นอกจากนี้ยังมีโบนัสเพิ่มเติมรวมแล้วอาจจะสูงถึง 40 ล้านยูโรก็เป็นได้อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดกับสตาร์ดาวทีมชาติอังกฤษรายนี้มองว่ามันเป็นข่าวที่แปลกประหลาดดังกล่าวเป็นเรื่องที่ไม่จริงข่าวการยื่นข้อเสนอเกิดขึ้นหลังจากที่ไมเคิลถูกกล่าวหาว่าจัดการประชุมกับเจ้าของน้องอย่างวันเตมากีตาเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้โดยมีการรายงานข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยกับ อยู่ที่พบกันที่ลอนดอนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อจะหารือเกี่ยวกับข้อตกลงที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่ติดต่อกันครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วในครั้งนี้ก็เป็นได้ อะไรยังไงอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมารับประกันเลยนะว่าดาร์วิน นูนเญซจะได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างแน่นอนอนาคตอันใกล้นี้ในใกล้ๆนี้ โดยกันนี้อาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาให้การรับประกันเลยนะว่าดาร์วิน นูนเญซกองหน้าความหวังของทีมจะได้รับนะฮะโอกาสในการลงสนามอย่างแน่นอนในอนาคตข้างหน้านี้โดยที่ทีมกำลังฝึกทักษะใหม่ให้กับเขาอยู่ในเวลานี้อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาทางด้านของนูเยสยังไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงเลยตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลใหม่โดยจิเอโกโชต้าได้กลายเป็นตัวหลักที่สล็อตเรียกใช้งานในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเมื่อถูกถามถึงโอกาสของดูเยสในโอกาสในการลงสนามในช่วงเดือนหน้านั้นทำให้สล็อตออกมากล่าวนะว่าเขาต้องการเหมือนทุกคนนั่นแหละครับทำงานอย่างหนักและก็ประตูจะมาเองนั่นคือสิ่งที่จะทำได้ในเกมมิลานเขาลงมาเล่นเพื่อทีมและจากนั้นผลลัพธ์ของบรรดาดาวรุ่งก็จะเป็นประตูหรือว่าแอสซิสต์ทันทีมันเกิดขึ้นกับโคดี้กักโปซึ่งหากว่าคุณเล่นเพื่อทีมนะฮะอย่างลิเวอร์พูลคุณก็จะได้ทั้งสองอย่างสำหรับผมแล้วมันเป็นการที่คุณทำงานตอนที่ไม่มีบอลด้วยเขาจะได้รับโอกาสในอนาคตอันใกล้นี้เรามีเกมที่เยอะมากเขาฟิตขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้นะแล้วก็เข้าใจดีนะว่าเราจะได้อะไรจากเขาแบบวันต่อวันแต่ว่าเขาก็ต้องแยกแข่งกับทางด้านของจีเอโกที่ทำได้เยี่ยมเช่นเดียวกันแต่ว่าตอนนี้ดาวินก็กลับมาจากการลงสนามโคปาอเมริกาด้วยความมั่นใจนะนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ หาเรื่องยังไงจอห์นบาร์นตำนานปีกลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นนะว่าโดมินิค โซบอสไลเพลย์เมเกอร์ของทางด้านของ ทีมชาติฮังการีมีสไตล์การเล่นที่ใกล้เคียงกับสตีเวนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลในครั้งนี้เป็นอย่างมากโดยบรานเองก็ได้กล่าวนะฮะว่าเขาทำได้ทุกอย่างภายใต้การคุมทีมของเจเกนครอฟในเรื่องของส่วนสูงพละกำลังและก็ความแข็งแกร่งความสามารถในการขับเคลื่อนไปข้างหน้าเล่นได้อย่างรวดเร็วและก็สวนกลับได้ดีเขามีความสงบนิ่งดังนั้นเขาจึงสามารถเล่นได้ทั้งบทบาทหมายเลข6และก็หมายเลข8ในครั้งนี้ โดยเขามีสไตล์การเล่นที่ใกล้เคียงกับสตีเวนเจอราร์ดมากที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเห็นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะการจ่ายการเลี้ยงบอลการไล่บอลและการสกัดบอลผมมองว่าเขาเป็นเหมือนกองกลางรุ่นก่อนๆที่สามารถวิ่งขึ้นลงได้ตลอดทั้งเกมทุกวันนี้ผู้เล่นคนอื่นๆก็มักจะมีจุดเด่นใดอย่างใดอย่างหนึ่งและก็มีตำแหน่งการเล่นที่ชัดเจนยกตัวอย่างเช่นเควินเดอบรอยหรือว่าโครดี้แต่สำหรับทางด้านของโซโบแล้วผมมองว่าเขาค่อนข้างที่จะครบเครื่องในการเป็นกองกลางสามารถนะฮะไปได้ทั้งเกมรุกและก็เกมรับซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทีมเป็นอย่างมากอดีตตัวริมเส้นเลือผู้ดีได้กล่าวทิ้งท้ายสำหรับทางด้านของโซบ็อกไตรเนี่ยย้ายจากทางด้านของแอร์แบร์ซิกมาเล่นกับทางด้านของลิเวอร์พูลเมื่อปีที่ผ่านมาโดยค่าตัว 60 ล้านปอนด์โดยลงเล่นไปรวมทุกรายการ 50 เกมซัดไปมากถึง 8 ประตูในครั้งนี้ อะไรยังไงอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลไม่รับประกันนะว่าโคดี้กักโปจะได้เป็นตัวจริงต่อแม้ว่าจะเพิ่งทำผลงานได้ดีในเกมที่พาทีมเอาชนะเอซีมิลานไป 3-1 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสก็ตามทีนัดดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการลงเล่นในฐานะตัวจริงครั้งแรกของกักโปประจำช่วงซีซั่นนี้หลังจากที่ผ่านมาสล็อตชอบใช้งานหลุยส์ ดิอาซมากกว่าซึ่งดาวเตะชาวดัชก็ทำผลงานได้โดดเด่นพอสมควรจนทำให้มีการตั้งประเด็นนะว่าเขาเนี่ยจะได้รับโอกาสในการเล่นเกมกับทางด้านของบอร์นมัธต่อไปหรือไม่สล็อตเปิดเผยนะว่าฟอร์มของเขาเนี่ยอาจจะเกิดจากความโกรธแต่ผมไม่คิดนะว่าคุณจำเป็นจะต้องโกรธเพื่อที่จะช่วยให้ตนเองนั้นโชว์ฟอร์มเก่งได้แต่ละครั้งที่คุณลงเล่นคุณก็ต้องทำผลงานให้ดีที่สุดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการลงเล่นทุกสัปดาห์หรือว่านานๆครั้งก็ตามทีโดยนอกเหนือจากเรื่องที่โกรธกันแล้วนะผมคิดว่ายังมีอีก2เหตุผลที่ทำให้เขาเล่นเกมนั้นได้ดีเรื่องแรกก็คือคุณภาพของเขาเองเรารู้ดีนะว่าเขาเป็นนักเตะที่พิเศษแค่ไหนส่วนอีกเรื่องก็คือการช่วยเหลือจากนักเตะคนอื่นจากทีมจากโครงสร้างและจากจังหวะที่เขาได้ครองบอลเวลาที่อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมนั่นจะส่งผลให้เขานะฮะมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามนักเตะที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับเขาเนี่ยทำผลงานได้อย่างดีเป็นอย่างมากเช่นกันนั่นก็คือสิ่งที่ผมตั้งใจจะสื่อทีมคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วนักเตะเองก็ทุกคนนะฮะก็เป็นผู้เล่นให้กับลิเวอร์พูลต่างก็มีฝีเท้าที่ดีกันทั้งนั้นมันก็ไม่ได้มีนักเตะแม้แต่คนเดียวที่ฝีเท้าย่ำแย่ดังนั้นถ้าพวกเขาเนี่ยเล่นด้วยนะฮะฟอร์มเก่งได้แล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีไม่ว่าจะเป็นจากอาการโกรธหรือว่าไม่ก็ตามทีพวกเขาก็แค่ต้องจะทำงานหนักเข้าไว้คุณภาพของทั้งทีมและของนักเตะแต่ละคนจะนำไปสู่การทำให้ผลงานนั้นมีดีขึ้นในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ ลิเวอร์พูลชักเริ่มกังวลใจเรื่องของสภาพร่างกายของอลิสซง เบเกอร์ที่ได้รับอาการบาดเจ็บพลาดนะฮะในการช่วยทีมเยอะมากๆตลอด 5 ฤดูกาลที่ผ่านมาโดยล่าสุดก็โดนโรคเดี้ยงเล่นงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยหงแดงเองต้องเจอกันในเรื่องของน่ากังวลใจเป็นอย่างมากเมื่อทางด้านของอลิสซง เบเกอร์ได้รับอาการบาดเจ็บต้องให้ลุ้นหนักกว่าที่จะลงฟิตทันลงเฝ้าเสาให้กับต้นสังกัดในแมตช์ที่จะเปิดรังแอนฟิลด์รับมือกับบอร์นมัธวันเสาร์ที่ 21 กันยายนแถมตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าเขาจะต้องพักนานแค่ไหนจากอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือสถิติของ transfermarket.com เว็บไซต์ฟุตบอลยอดนิยมนำมาเปิดเผยระบุเลยนะว่าอลิสซง เบเกอร์พลาดในการลงสนามให้กับทางด้านของเดอะเรชมากถึง 40 เกมในเมื่อ 5 ซีซั่นก่อนหน้านี้โดยมาจากอาการบาดเจ็บ 6 ครั้งและก็ป่วย 4 ครั้งโดยการพลาดในการลงสนามมากขนาดนี้ทำให้นายทวารทีมชาติบราซิลรายนี้รั้งเบอร์หนึ่งของโลกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ไม่ได้ลงเฝ้าเสาช่วยทีมมากที่สุดนะฮะส่วนคนที่ใกล้เคียงกับเขาก็คือนิกโป๊ปนายทวารชาวอังกฤษที่ไม่ได้ลงเฝ้าเสาในสนามถึง 34 เกมตอนที่เล่นให้กับทางด้านของเบิร์นลีย์และก็นิวคาสเซิลซึ่งมาจากอาการบาดเจ็บ 6 ครั้งและก็ป่วย 1 ครั้งและข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกครับ